อยากให้คนไข้ช่วยเล่าปัญหาของคนไข้ที่มาพบทันตแพทย์ค่ะ
ปัญหาเลยก็คือฟันตกกระค่ะ แล้วก็สีไม่เท่ากันค่ะ
คนไข้ทำการรักษาด้านใดไปคะ
มาทำวีเนียร์กับคุณหมอค่ะ
หลังการทำเซรามิกวีเนียร์แล้วคนไข้มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ดีใจค่ะ แล้วก็ยิ้มได้เต็มที่เลยค่ะ มีความมั่นใจมากๆเลยค่ะตอนนี้
ทำไมถึงเลือกทำเซรามิกวีเนียร์ที่คลินิก Double Smile คะ
ที่นี่คุณหมอน่ารักค่ะ ให้คำแนะนำคำปรึกษาได้ดี แก้ไขปัญหาได้ตรงจุดค่ะ ฟันเป็นธรรมชาติมากๆค่ะ
อยากจะให้ฝากถึงคนอื่นๆที่กำลังตัดสินใจที่จะทำวีเนียร์หน่อยค่ะ
ค่ะ อยากให้ลองเข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนค่ะ แล้วก็ให้หมอประเมินดูนะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ